พี่แป๊ะพูดตรงนี้ได้ไหมว่าพี่แป๊ะไม่เคย
ไม่เคย
เสียเงินแม้แต่บาทเดียวให้กับการซื้อตำแหน่ง
ไม่เคยเสีย ผมไม่ยอมทำลายตัวเองถึงขนาดนั้นน่ะ วันที่มอบนโยบายเป็นผบ.วันแรกเนี่ยผมพูดกับพี่ๆว่าไงรู้ไหม
ครับ
ผมบอกว่ากราบเรียนพี่ๆด้วยความเคารพเลย
หมายถึงรุ่นพี่
นะครับ รุ่นพี่รองผบ.รองผบ.
เพราะว่า คือคือมีรุ่นพี่ในร้อยตำรวจหลายท่านที่ไม่ได้ขึ้นมาเป็นตำแหน่งนี้เพราะเราขึ้นไปใหญ่สุดแล้ว
ใช่ รุ่นพี่ทางนั้นนั่นแหละฮะตั้งแต่ผู้การก็มีรุ่นพี่ผู้บัญชาการก็มีรุ่นพี่ผมบอกว่าผมมีสองสถานะนะครับพี่ครับหนึ่งสถานะที่ผมเป็นผบ.เป็นผู้บัญชาพี่ กับอีกหนึ่งสถานะคือผมเป็นน้องพี่ ถ้าพี่ ไม่อยู่ในระเบียบวินัยหรือพี่ ผมสั่งอะไรไว้พี่ไม่ทำเนี่ยผมก็อาจจะใช้หมวกไป เป็นผบตรกับพี่หรือผมอาจจะคุยกับพี่อีกใบหนึ่งคือเป็นน้องพี่พี่ครับพี่ทำงี้ไม่ถูก แล้วก็ผมก็มอบให้พี่ๆไปหมดแล้วนะ ความไว้ใจวางใจและเชื่อใจ พี่เอาอย่างไร เสมือนหนึ่งผมเอาอย่างนั้น
เออ
นี่คือเสน่ห์ที่เราอยู่กับพี่ๆเขาได้
แล้วถ้าผิดพลาดนะครับ
ผม
ยอมรับ